สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพง เอฟ ซี สาวแพง
หยอก
เธอใส่ผงนัวเหรอ
พี่น้อง สาวแพงกำลังจัดแจง
ใส่ผงนัวลายพวก
ข้าวปุ้น เมื่อกี้นี่บ่าวแพงก็ไปหับเอาสาวพรทิพย์ม
จ้าง ไป
หยอกหยอก
าพี่น้อง
เกลือเอา ใส่ได้เกลือ
บ่าวแพงก็ไปหับสาวพรทิพย์มา
มันต้องเกลือนิดนึง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่านั่งลืมสุ
มีแต่บ่มีแต่ว่าบ่าวแพงหยอกเนาะพี่น้อง
ตะไคร้นะคะตะไคร้ เอาเอาตะไคร้เอาตะไคร้สิบุ
นั่นแล้วมักหยอกหมู่หลายเวลาหมู่สบายดีพอแล้วบัดหยอก
ลอยลงเหรอ
สาวแพงนี่
แม่ ย่างก็ตะไคร้นี่ อ้าวเธอเปิดกล้องเหรอฉันไม่รู้นะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สาวพรสิเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
วันนี้ได้คู่หูมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอินนะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้อง บ่าวแพงไปหับเพิ่นน่ะ
สบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ
เพิ่นย้านผี ขี่รถจนบ่มื่นตา สาวพรย้านผีหลับตามาสุดทางพี่น้องเอ้ย
รับตามมาสุดทาง
เออ มันผ่านผ่านป่าช้ามาเด้
ผ่านภาษาขี่รถมารถมาหอดพี่ภาษา ก้ม
ตะไคร้ใส่เท่ากับบอกให้เท่ากับไปตัดให้
ก้มหน้าแล้วผู้รับตามา
นะ
เพิ่นย้านแรง
คอยจิ คอยจิป้าตะไคร้ก็เด้อ
ประเทศว่าสิว่านี่เฮือนลังนี่เพราะว่าห่วย
<laughs>
หูแบบมาติ
เทเสนี่ก่อนนะเดี๋ยวไปเอาตะไคร้มาตำใส่ที่หลัง
ผู้เลี้ยวน้ำเพิ่นติ
โอ้ มื้อนี้บ่าวแพงก็อาการบ่ดีพี่น้อง
แม่ประเทศว่าเว้าพื้นเพราะว่า
เป็นอะไรเหรอ
ปวดหัวปวดหางจักแนวใดบุ
ปวดหัว
นั่นแล้วหาย หายปวดหัว
ไห้มันสิเกี่ยวกันหยังกับไห้
โอ้ยมันมันเครียด ถ้าแพงยังเป็นในเวลาหายหายบ่สุดแล้วปวดหัว คันหายแล้วหายเอามันสุดๆโลด
สุดแล้ว <laughs>
น้ำตาบ่ออกเจ็บคือเก่า
ขอโทษขออภัยพี่น้อง ป๊าดโธ่ ฝีมือสาวพรมื้อนี้ บ่าวแพงสิได้เลียมือ
พี่น้อง ยังบ่ได้ใส่อะนะ
น้ำจิ้มเพิ่น
มาเคาะแน่
ผักก็มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย
เรียกว่าผักสลัด
ผักก็มีหลายอย่าง ปลาเผา
กินปลาเผาหอยแครง
จั่งใดก็ขอขอบใจ ขอบมกขอบใจผู้สนับสนุนเด้อ
เอาเลยขอแน่ พระเจ้ากินปลาเผาจะโทรเอา
ไผสนับสนุน
ฮะ ผู้สนับสนุนนะ
บ่าวกัปตันบ่
แม่น กัปตันอเมริกา สนับสนุนมา
บ่ได้ฮู้ดอกว่าเขาเจ้ากินหยังนะมาฮอดที่จังเห็น
ถ้าพ่อมัน ถ้าพ่อมันมาแหลมมาแหลม เอาสาดมาขาดอะไรสักอย่าง
มาแหล่มมาแหล่มปลาเมาขาดหยังเด้ เบิ่งแหน่พี่น้องสุดเพิ่น อื
จ้าเฮาเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮาบ่เคยใส่
ม มื้อนี้พี่น้อง
ว้ายมันไม่ใช่ซีฟู้ดค่ะ
ป้าเมานะมีออกเดทพิเศษสิไปพ้อนรำเพิ่นว่าหาวอยู่แดดๆแม
วันนี้ติดตามชมเด้อพี่น้องเด้อวันนี้จะไปตื้อกับพ่รทิพย์นะ
น จะไปตึดอยู่ไสน้อป้าเมาน้อ
ก็สิไปตื้ออยู่กับอันอยู่เฮือนบุญพนละเนาะเนาะเพิ่นน่ะ
เอื้อยพลิกปลาให้ผมแหน่ครับ <laughs> ปลาผมไฟไหม้แล้วพู้นควันถ้วนๆอยู่
นางมัดเพิ่นมามาเรื่อยมาเรื่อย
แต่มาตั้งแต่มาแต่เฮือนนั่นแต่นี้ยังบ่ได้อยู่เนาะเป็น
พี่น้อง
น้ำซีฟู้ดเลยอย่ามีตะไคร้
ปิ้นๆอยู่ได้นี่ เพื่อที่ได้กินนี่
เอออันคัดน้ำจิ้มธรรมดาคันใส่ตะไคร้มันเป็นซีฟู้ดเด้อ
แห้งซุกลงจ้าแพง
อันนี้สิ
เรียกว่าซุกแล้วเอาลงเนาะ
อืม แล้วแต่เจ้าเด้อ
ตำละเอียดเออคนใส่กัน มันก็หินขึ้นมากแล้วแหละ
อันตาย
อ้าวกินกับปุ่นได้แล้วบุมีน้ำแก้ววะ
จะว่าว่าสิเฮ็ดเท่ากับพอบ่เฮ็ดก็ยาก
ผักก็มีหลายพี่น้อง
ซีฟู้ดแล้วบ่นี่สิเห็ดจังหน่อยบ่มันสิเด้อมันเห็ดกระเด้อมันเย็นเด้อ
เอาแซ่บๆเด้อสาวพร
สามพันกระปุกแบบย่างยังพอจะมีหมักถั่วดิน
แม่นถ้าแม่นว่าเท่ากับอยากเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดแล้วแต่แหละ
พอจะมีหมักถั่วดินเห็ดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เท่ากับพอบ่มัก
ปวดหัวอยู่มุบๆโอ้ย
นี่บ่หมักถั่วดินค่ะ
เป็นหยังเนาะมื้อนี้
อืม
ฮะ
นี่
เนี่ย
มะขามเปียกก็มีค่ะ
เนี่ย
เท่ากับบ่บ่ให้ต้มก็เลยบ่ต้ม
กินหลังจากกินแล้วเนาะบ่าวแพงป้าเมาสาวแพงก็สิไปงานบ่าวโหยเนาะงานแจกบ่าวโหย
แจ่วมันสิบ่พอติเอ้ยแจ่วซีฟู้ดน้อยเดียว
เพื่อนสนิทของบ่าวแพงเนาะที่ว่าได้เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเด้อพี่น้องที่บ่าวแพงไปตอนเช้าหั้นแหละเนาะ
พี่นางพี่น้องเอ้ยเห็นพี่เห็นนั่นเห็นพี่นางมาก
ว่าล่างกดกันนะ
โพสต์ลงกูมือก็เลยซื้อมาไว้ขาย
แต่ที่เห็ดบ่อันนั้นนะ
เออ
เออ
ตัวตำอันนี้ก็แบ่งแต่พระเขาลูกนั่นแหละ
เอ้ย เอ้ยมาขายมัน
ขอคารวะพระเจ้าค่ะวันนี้วันนี้นะคะสาวแพงว่าป้าเมาแต่งตัวเหมือนผีบ้าเลยค่ะ
อีร้อยหัวร้อยว่าแม่ดูมากินเนี่ย
อะไรร้านสาว
น้ำจิ้มแล้วแล้วแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันคนมาอยู่นำกันนี่มีแต่ผีบ้าหั้นแหละ
หนูไปกินหัว
จะบ้าก็บ้าเถอะค่ะเพราะเสื้อที่ใส่นี่เป็นเสื้อคุณแม่
อย่าเว้าฮะ อย่า แม่นอย่าเว้าให้แต่ป้าเมาเด้อพี่น้องบ้าเบิดซุคน
เสื้อคุณแม่เสื้อคุณแม่สาวแพง
เชื่อแม่เพิ่นพี่น้องเพิ่น
วันนี้จะใส่เสื้อคุณแม่ไปแดนนะคะ คงไม่ว่ากันนะคะ
โอ้ย เสียงเจ้าหั่นน่ะ
คงบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสิใส่เสื้อแม่ทุ่มนี่ไปแดนมื้อนี่เอาแบบ
เดะ
ไปเลย
พู้นแหล้ว
อ่ะครับ
เป็นตาซัง ถ้าชีใส่เสือแม่ทุ่มกับแก้ออกซะเสือนางรัดดา
<laughs>
บ่ได้พี่น้องแดนไปแดนมายันเต่าเอิ้นแม่
เห็ดแจ่วพันกับปุ้นอีกแล้วพี่น้อง
ไปอัดไว้จังหน่อย
เออ เพิ่นอัดอ่องเพิ่นไว้
<laughs> อัดอองพี่น้องอัดกระดองขนาดกระดองเต่า
<laughs> อ้าโธ่ผู้ใดเปิดเตาแก๊สอยู่ในอะนะฮวบหูหมอ
ขอยเองขอยเอง
เจ้าคือเปิดแห้งแท้ปลาเมาลูกวับวาบ
ที่เห็ดแจ่วเว้ย
ว้าวเอื้อยมันตันเนี่ยเอื้อย
<laughs> ถ้าคอยบ่ท่วงนี่เรียบร้อย
อ่าน้ำตาลปุ่ม
ไม่ใช่แค่เธอทำไมมันเป็นอย่างนี้
เอาหัวทางใต้หัวนี่มันตันได้เอื้อยเจ้าบ่มี
เออโธ่พี่น้องลูกวับวาบ
พ่อทำพ่อ
อันตรายปลาเมานะ
ตามแต่พี่น้องนี่แต่
บติดแม่น้องลิ้นเลยโคตรเพชร
อะไรนางอะเหรอ
หืมเว้าใหม่ดูหะ <laughs>
เย็นทามันทาหนังอะ
ได้ได้ใช้บาทนี่ สาวทอนสามสิบพัน
เอื้อยมาเบิ่งงามงาม
สองแสนเอาสองล้าน
ยัง ตาหนังนะ
บ่ไอ้แหน่นงาม
จริงเหรอ
อืม
ไม่
ยังเอาเงินได้
หนากูยังมีแต่ขาดน้ำตายังเห็นกูงามแป้งยังบ่ทันทาจ้ะ
ครับน้ำตา
พอได้นี่
ให้นำไผ
สองแสนฮะ
ท่อนพอได้
ตามมาดู
ทอนสามสิบพันเออทอนสี่พัน
บ่บ่ตาม
ท่อนสิบพันก
มันสีมเลยมันโอเค
บ แสนเศร้าใส่แสนเศร้า
นี่พี่น้องน้องสาวเฒ่าโหย
แสนเศร้าใส่แสนเศร้าไปเท่าไหร่เอื้อย
น้องน้องหรือเอื้อย เอื้อยเอื้อยสาวเฒ่าโหย
โอ้ยกะสองแสนสี่สิบ
น้องเห็นสิยิบท่อนที่พัน
สองคนนี่เฮ็ดหยังสิ
เอื้อยได้โมเมนต์น้องแน่เอาสิเข้าสิอาจจะว่าเป็นน้องแล้วเพอน้อยกว่าหมู่น้องในเฮือนก็ได้
แจว
สองสาวโสดพี่น้อง
แจวพันกับพุทธ
กินแล้วจังสิไปนั่งผู้ที่แม่น้องลิงซื้ออันนี้มาให้กิน
เจ้าโสดอีหลีบ่
โดย
อ้าว
หัวก็แม่สาพากันไปแหละไปซื้อเธอนะ
เออ เขาอาย
เออนั่นน่ะบอ
นี่โอเค โอเคป้าเมาเฮ็ดหยังป้าเมาเฮ็ดหยังน้ำซุปบ่
เออเจ้าก็ว่า
เออ น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มหวาน
อื้อหือ
เอาใครอยากสมแหน่ก็กินหยำมะขามน้ำเด้อ
เบิ่งหมอผู้พา หมอขาวๆเรียกหมอ
พี่น้อง จากหมอขาวๆป้าเมาเปิดเตาแก๊สโดยที่ไม่รู้ตัว
สี่ร้อย
บ่าวแพงบ่าวแพงเลี้ยวเห็นก่อนนั่นน่ะ
ร้อย
ถ้าบ่แพงบ่ท่วงนี่เรียบร้อย
รอเพื่อนไปเด้อไป
ดำกว่านี้พี่น้องเอ้ย
มันจะแหงเละตุ้มเป๊ะกว่าหันน่ะ
แนมเข้าไปเพราะว่าไฟลุกอยู่วาบวาบ เอ้า เราเปิดเตาแนวใด
แก๊สตันไปบ่เบิ่งสีมันนี่
โอ้แกตัน ใส่พริกผง
เคยถามว่าเสียหัวมันออกละ
ป้า ปากชีเวอร์บ่จักเนาะ
เออ มาพริก
เคี่ยวน้ำตาลบ่เฮิงมันก็เลยใส
นี่สาวพรก็ตากลมตากหนาวพี่น้อง
เฮ็ดกินด่วนมันต้องแบบนี้แหละเนาะ
จักเพิ่นตั้งใจมาหาไผดอก ลมหนาวก็ตากมา
จักดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
โทษ
รับว่าตั้งใจมาหลอก
โทษผู้ใดมาหับกับผู้นั่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เว้ยลืมเอาไข่มาตีใส่
อืม
บอกประชนเจ้าของบ่ว่า
อะยัง
ถามขึ้นมาประตำเจ้าของมัน
เดี๋ยวมาได้เด้สิย่อไม่ผู้ขา
เป็นว่าได้ได้ก็
เพิ่นว่าจะเพิ่น
กินวะ
พี่น้อง
มันบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
มาแจก
สวัสดีพี่น้อง
แม่น้องลิงลิงก็มา
น้อยเดียว
หิว
ใส่มากเกลือ
เลิกแล้ว
อื
ที่มึงด้วย
ม
โอ้ยหอยแครงคือมาใส่ถ้วยบุไปตะกินไทยคือบ่ใส่จาน
เดี๋ยวมันเกินปลาเลย
พี่น้องหนาวแฮงกุดจูด
โอ้ยมันบ่มีเลย
ไผแคกินเบิดอ่ะนะ
จักแล้วพี่น่ะผู้นั้นซิมผู้นี้ซิม
เปิดตัว
น่าสูงมานี่เงินเอ้ยบ่ทุกคนมาตะกี้ได้
กาเด้แบ่งเมื่อใหายยังไง
สะดุ้งพี่น้องหอยตก
หอยแครงแกกินจนเบิดบาทเนี่ยโอ้ย
หอยหลุดน่ะ หอยหลุด
ว่าแล้ว
หอยกับหอยงะนี่มันกินยาก
อืมเว้าเว้าผัดแนมไปหากัปตันพี่น้อง
ผู้ชายจังแม่นมักหอยเพิ่นว่า
แพงเลยนั่งแกกินแกกินกูเพิ่น
โอ
หอยงะนี่มันกินยากพี่
้ย
เบิด
น้องตายแล้วคอยสิได้กินบ่บัดนี้
เขาอันนั้นเด้ เคยเถ่ากับกินซ้ำนี่
เอา
กับอีหลาอีลอย
โทษแต่กู
โทษแต่บักแพงมือนี่นะ
โทษแต่กู
พี่น้องมันแกะบ่ได้ ตาย
คือว่าละคนมันบ่พอใจกันอยู่แล้วเฮ็ดหยังมันก็ผิดเบิด
มึงแต่งขันมาย่อมกูก่อน
เอาอีกแล้วบัดนี้
มึงแหละสิได้ยอมกูต่อไปนะเฮ้อ
มึงแต่งขันมาย่อมกูก่อนเออ
แย่งท่านย่อมยังบัด
ยอมเรื่องยัง
เออ
ใส่กันกันพี่น้องเอ้ย
บัดนี้
ยอมแล้วมันว่าหอยพีษเนาะ
อืม
คันบ่อยากพีษนาน
เอา นี่
คันบ่อยากพีษนาน
หน่วยเดียวน่ะบ่ได้จักเถื่อบ่ปลา
พี่น้องแกกินกับบ่ได้จนเขาแค่แกให้
เบิ่งซีมน้ำจิ้มก่อน
แบบนี้โอเคเลยเนาะพร
แก้ง่ายๆนะ
ฮะ
โอเคเลยเนาะ
โอเคแล้วก็
เฮ้ยเพี้ย
มันบอก
คันบ่อยากพีษนาน ซื้ออะไรให้บ่าวกัปตันกินก็ได้
อืม
อย่าตุ้ยไล่เด้อ
สันผ้าบ่เฮ้ย
หอยใหญ่หน่วยใหญ่ด้วยหน่วย
บ่ผิดแน่นอน เจอสันผ้าเข้าไปอยู่ข้างมั่ง
บ่โลโลโลสามพันบ่ หรือโลสิบแปด
ป้า
<laughs> อยากกินสัน
ใส่ถ้วยตัวใดนี่
จะได้ซื้อลายเขาโหลดให้
ผ้า
ซื้อจักโล
เจ็ด
เอามาเอาไปกินเอาไปกิน
บักเพชรไทยเลยบักเพชรนี่
ฮะ
เอาหยังให้กินก็ผิดเนาะพี่น้องสันผ้าเท่านั้นแหล้วบาดนี้
เอาไปกินมายิบกินได้นี่บ่ได้เบิดพอดีได้นี่ เอาไปกินพร้อมกันหลายคนบ่
บัตรของเมื่อกี้นี่
อ่าพี่น้องเวลาก็สมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเด้
เอา
น้ำจิ้มน้ำจิ้มบ่แพง
อ มื้อนี้จั่งใดก็
อวยมาเบิ่งน้ำจิ้ม
อย่าลืมพี่น้องป้าเมาเพิ่นสิไปแดนกระจาย อย่าลืมติดตามเด้อว่าเพิ่นสิออกมารูปแบบใดเนาะป้าเมามื้อนี้
รูปแบบเดิมๆนั่นเลยเนาะ
เบิ่งแหน่ป้อ
ก็บ่แน่ได้มีคู่นะมัน
อืมเพิ่นสิไปลำวง
ชาวพรมา
เขาเต้นคู่เขาเต้นคู่กับไผวะ
อืมเล
คู่กับเท้าแพง
มึงอย่าเต้นครบซบเด้อแพงเด้อ
<laughs> เขาสิว่ามึงอ่านกินกูติ
เว้าว่าแนมหน้าบ่าวแพงบัดหัวแอกๆ
เขาสิว่าอ่านกินกันเนาะมานำกันปฏิกินกัน
เพื่อนพ่อสารวันก็บอกกับตันเนี่ยก็ครบซบอีกไปเต้นอยู่ดีๆออโต้ก็ครบซบ
มานำกันประกบแขวกบข้างเขาก็สิว่าอ่านกินกันซะแล้วบ่ฮอดไสดอก
มันไปเต้นอยู่ป่าน้ำไม้ไหลยังมาครบซบว่าบักใต้หลอนมึงมึงจะครบ
อะ
โอ้ยบ่มีคำว่าอ่านกินโลดเนาะพี่น้องเนาะ
ซบตลอด
ของมันขึ้นแนวแล้ว กัดไปตัวที่ตัวแดน
ครบ ครบไว้บ่
แม่น้องวิง
ครบให้มันลงบ่
หวาน คบให้มันลงอีกพี่น้องเบิ่งแหน่ เอาพี่น้องบ่แพงก็สิขอปิดคลิปเด้อพี่น้อง
ที่บอกความบึบเปลี่ยน
ป้าปุโทหัวน้ำ
เด้อ จังได๋ก็ติดตามรับชมป้าเมา
ไป
สบายดี
ตอนต่อไปโอ้บ่าวกัปตันนี่สาวใส่สาวใส่เจ้าหิวมาแต่ไสใส่เฮาว่าบ่มักกินเส้นสบายดีเบิด
สบายดีพี่น้อง
ตอนต่อไปอยู่ซ่องบ่าวกับตัน
สุขุสุข
คือเดือด
<laughs> สบายดี
อืม
มันสิบ่ง่าย
หอยนบมือก่อนสบายดีนะแม่กัปตัน
สบายดี
อืมคุ้มให้เฮ็ดตัวนี้
เอฟซีบ่าวแพง แล้วก็ เอฟ ซี บ่าวกัปตัน เอฟ ซีทุกคนเนาะ
สบาย แม่น เอฟ ซี นำกันพี่น้อง